ข้อแนะนำการใช้ยานะครับ สำหรับข้อแนะนำการใช้ยาที่จะพูดถึงก็จะมีด้วยกันในเรื่องของการใช้ยาให้ถูกวิธีหรือถูกทางนะครับ เรื่องของการใช้ยาให้ถูกกับโรค แล้วก็การใช้ยาให้ถูกขนาดแล้วก็เวลานะครับ นี้มาดูในแต่ละหัวข้อก่อนนะครับ การใช้ยาให้ถูกวิธีหรือถูกทางตรงนี้เนี่ยก็จะมีข้อแนะนำอย่างเช่นว่า ยาเม็ดหรือยาแคปซูลเนี่ยก็ควรจะต้องกลืนทั้งเม็ดพร้อมกับน้ำโดยไม่ต้องเคี้ยวยานะครับ เพราะว่าต้องระวังในเรื่องของ ยาที่ มีการเตรียมแบบพิเศษให้ออกฤทธิ์นาน หรือว่ายาบางตัวต้องการให้ไปแตกตัวในลำไส้หากว่าเราเผลอ เคี้ยวยาหรือว่าแกะแคปซูลออกมาแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ที่ต้องการตรงนั้นก็จะจะใช้ไม่ได้นะครับแทนที่จะไปแตกตัวในลำไส้มันก็ไปแตกตัวในกระเพาะอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับ ยาเคลือบชนิด enteric coat นะครับที่ต้องการให้แตกตัวลำไส้เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือว่าห้ามห้ามเคี้ยวยาโดยเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ยาลดกรดชนิดเม็ดบางตัว ต้องเคี้ยวก่อนกลืนนะครับพวกนี้เนี่ยก็อย่างตัวอย่างยาก็อย่างเช่นพวก แม็กเจ็ดเจ็ดแอนตาซินพวกนี้ต้อง เคี้ยวก่อนที่จะกลืนเข้าไปเพราะว่า ถ้าหากว่าเราไม่เคี้ยวยาจะไม่แตกตัวนะครับแล้วก็จะขับถ่ายออกมาทางอุจจาระเป็นเม็ดแบบนั้นนั่นแหละ สำหรับ ยาน้ำที่ใช้รับประทานนะครับเราควรจะใช้เครื่องมือตวงยาที่เป็นมาตรฐานหรือว่าใช้หลอดหยดในการตวงนะครับให้จำไว้ว่าหนึ่งช้อนชาเนี่ยเท่ากับห้ามิลลิลิตร นะครับแล้วก็หนึ่งช้อนโต๊ะเท่ากับสิบห้ามิลลิลิตรนะครับ ตรงนี้จะหมายถึงช้อนชากับช้อนโต๊ะที่ใช้ในการตวงยาจริงๆนะครับไม่ใช่ช้อนชาที่เราเอามาชงกาแฟหรือช้อนโต๊ะที่เป็นช้อนแกงในการ ใช้รับประทานอาหารในชีวิตประจำวันนะครับ ยาผงสำหรับรับประทานนะครับให้ละลายน้ำก่อนไม่ควรเทใส่ปากทาน ตรงนี้ก็จะมีตัวอย่างเช่นยาในกลุ่มพวก ยาแอสไพรินที่เป็นผงนะครับอย่างเช่นยาพวกทันทำใจ นะครับยาตัวนี้เนี่ยมักจะใช้ผิดๆโดยการที่ เทเข้าปากแล้วก็เอาน้ำตามอย่างเงี้ยไม่ใช่จริงๆต้องละลายน้ำก่อนนะครับ ส่วนยาผง ที่โรยแผลนะครับเวลาใช้ ควรจะเช็ดแผลให้แห้งก่อนแล้วก็ค่อยโรยยาลงไป ระวังยาปลิวเข้าปากหรือเข้าจมูกหรือเข้าตาด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อใช้แล้วควรจะล้างมือให้สะอาด ทีนี้ในภาพนี้นะครับก็ให้มาดูในเรื่องของช้อนชากับช้อนโต๊ะนิดนึง นะครับช้อนชาที่เราใช้เนี่ยควรจะเป็นช้อนที่ให้มากับ ขวดยาอย่างเวลาเราไปซื้อยาที่เป็นพวก ไซรัปนะครับหรือยาน้ำเชื่อมที่ให้เด็กรับประทานเนี่ยก็จะมีช้อนชามาให้นะครับช้อนชาในลักษณะทางด้านขวาตรงเนี้ย นะครับก็จะเป็นช้อนที่ใช้ตวงจริงๆมีขนาดห้ามิลลิลิตรนะครับแต่ถ้าเป็นช้อนทางด้านซ้ายนี่ไม่ควรจะใช้เพราะมันเป็นช้อนที่เราใช้ชงกาแฟนะครับเช่นเดียวกับช้อนโต๊ะนะครับก็ไม่ใช่ช้อนที่เราตักข้าวกินกันแต่ว่าเป็นช้อนโต๊ะที่มีขนาดสิบห้ามิลลิลิตรนะครับ การใช้ยาหยอดตานะครับ เวลาใช้ก็ห้ามให้หลอดหยดสัมผัสกับลูกตานะครับ สำหรับยาหยอดตาเนี่ยเมื่อเปิดแล้วก็ไม่ควรจะใช้ เกินหนึ่งเดือนนะครับถ้าเกิดว่าใช้ไม่หมด ครบหนึ่งเดือนปุ๊บก็ทิ้งไปเลย สำหรับ ยาขี้ผึ้งหรือยาครีมนะครับเวลาใช้นะครับก็ให้ทาบางๆวันละ สองถึงสาม ครั้งโดยไม่ต้องถูนวดนะครับยกเว้นว่า ฉลากจะระบุไว้ว่าให้เป็นยา ทาถูนวดนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสำหรับยาที่เป็นขี้ผึ้งหรือครีมเนี่ย เวลาที่เรา ทานะครับดีที่สุดก็คือช่วงหลังอาบน้ำแล้วก็เช็ดตัวหมาดๆไม่ต้องเช็ดให้ถึงกับแห้งแล้วทายาครับช่วงนี้จะเป็น ช่วงที่ผิวหนังของเราเนี่ยมันมีลักษณะที่ทำให้ยาสามารถจะออกฤทธิ์ได้ดีที่สุดหรือสามารถที่จะซึมเข้าไปสู่ชั้นผิวหนังได้ดีที่สุดนะครับ ส่วนยาขี้ผึ้ง เหน็บช่องคลอดหรือเหน็บทวารเนี่ย ควรที่จะเก็บในตู้เย็นหรือกระติกน้ำแข็งก่อนที่จะนำมาใช้แล้วก็อย่าลืมก่อนที่จะทำการเหน็บก็ต้องแกะวัสดุ ที่ห่อออกก่อนนะครับจุ่มน้ำเล็กน้อยแล้วก็จึงเอามาเหน็บนะครับ ในส่วนของการใช้ยาให้ถูกกับโรค ไม่ควรที่จะทานยาพร่ำเพรื่อเพราะว่ายา จะใช้รักษาโรคนะครับแล้วก็อาการเฉพาะที่ต้องการรักษาเท่านั้นอย่างเช่นยาลดน้ำมูกยาแก้ปวดศีรษะอย่างเงี้ยนะครับ เมื่อหายแล้วนะครับควรจะหยุดยาครับอย่างเรากินพาราเซตามอลเข้าไปเนี่ยเราหายปวดศีรษะแล้ว หรือว่าอาการไข้ลดลงแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทานยาต่อนะครับยกเว้นยาในกลุ่มที่ เป็นยาฆ่าเชื้อหรือยาปฏิชีวนะ ควรจะทานติดต่อกันจนครบตามเวลานะครับอย่างน้อยก็ ต้องมีเจ็ดวันนะครับหรือสิบวันเพื่อที่จะป้องกันการดื้อยานะครับ แล้วก็ไม่ควรที่จะทำนำยาของผู้อื่นมารับประทานเพราะคิดว่าเป็นโรคเดียวกันนะครับ หรือถ้าหากจะ สามารถจะนำมารับประทานได้ก็ควรจะปรึกษานะครับเภสัชกรหรือว่าปรึกษาแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ก่อนที่จะนำมาใช้ยา การใช้ยาให้ถูกขนาดแล้วก็เวลานะครับ ขนาด ของยาแล้วก็ความถี่ในการให้ยาเนี่ยปกติก็จะขึ้นอยู่กับ อายุน้ำหนักของร่างกายแล้วก็ความรุนแรงของโรคนะครับ อย่างยาก่อนอาหารเนี่ย ความมุ่งหมายในการที่ให้ทานก่อนอาหารหมายถึงเราจะต้องทานตอนที่ท้องว่างนะครับดังนั้นการทานก่อนอาหารควรจะทานก่อนอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง ไม่ใช่ว่าทานยาเสร็จแล้วทานอาหารแบบนี้จะ ไม่ใช่การทานยาก่อนอาหารจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่า ลืมทานยาก่อนอาหารนะครับลืมที่จะทานยาก่อนอาหารเนี่ย เราควรจะเลื่อนไปทานหลังอาหารไปเลยแต่ต้องเว้นระยะเวลาอย่างน้อยสองชั่วโมงนะครับ เพื่อที่ให้อาหารเนี่ยมันผ่านการย่อยไปก่อนแล้วท้องเราว่างจริงก็ค่อยทานยาในมื้อนั้นได้นะครับ ยาที่ทานหลังอาหาร ไม่จำเป็นที่จะต้องรอ นะครับ ควรจะรับประทานหลังจากทานอาหารแล้วทันทีหรือทานพร้อมอาหารก็ได้นะครับ หรือถ้าจะใช้เวลาที่ล่วงเลยไปก็ไม่ควรจะเกิน สิบห้าหรือสามสิบ นาทีหลังอาหารนะครับ ส่วนยาที่รับประทานก่อนนอนเราจะหมายถึงยาที่ทานเฉพาะก่อนนอนตอนกลางคืนวันละหนึ่งครั้งเท่านั้น นะครับไม่ใช่ จะนอนก็ทานจะนอนก็ทานงี้ถือว่าเป็นการทานยาที่ผิดนะครับ อันตรายจากการใช้ยา ยาที่เราใช้มันจะมีอันตรายนะครับแต่ว่าในทางเภสัชกรรมเราเนี่ยเราก็จะมีสิ่งที่ต้องควรระวังจากการใช้ยานะครับอย่างแรกก็คือฤทธิ์ข้างเคียงนะครับเราใช้ ศัพท์ทางภาษาอังกฤษว่า side effect นะครับฤทธิ์ข้างเคียงจะหมายถึง ฤทธิ์ที่ เกิดขึ้นในขนาดการใช้ยาปกติในการรักษา นะครับนั่นแสดงว่าเราใช้ยานี้ เพื่อการรักษาอาการหนึ่งก็จะเกิดฤทธิ์ข้างเคียงแบบนี้เป็นปกตินะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ ยาแก้แพ้กลุ่ม คลอเฟนิลามีนหรือ ซี พี เอ็ม เนี่ย ทานเข้าไปเนี่ยแก้แพ้จริงแต่ว่าอาการข้างเคียงหรือ side effect ของมันก็คือการทำให้เกิดการง่วงนอนเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้ยานี้ก็จะต้องห้ามขับขี่รถยนต์หรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรนะครับ ซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยมันก็จะหายไปเมื่อยาถูกกำจัดออกจากร่างกายจนหมด อาการพิษจากยาหรือ toxicity นะครับ อันนี้จะหมายถึง อาการพิษที่เกิดจากการที่ได้รับยานั้นมากนะครับเกินไปนะครับ ซึ่งฤทธิ์ที่เป็นพิษ แบบ toxicity เนี่ยจะร้ายแรงกว่าฤทธิ์ข้างเคียงนะครับซึ่งอาจจะ ถึงขั้นทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตเลยก็ได้ การแพ้ยานะครับหรือ allergy นะครับ ก็จะหมายถึง อาการนะครับภูมิไวต่อการแพ้ยานะครับ ตรงนี้เนี่ยอาการรุนแรง หรือไม่นะครับขึ้นอยู่กับผู้ป่วยแต่ละคนด้วย ซึ่งปกติเวลาที่เราแพ้ยาอะไรเราก็ควรที่จะจำเอาไว้ให้ได้ว่ายาตัวนั้นชื่อว่าอะไรเวลาที่เราไปหาหมอ นะครับหรือว่าไปซื้อยา เราก็จะต้องบอกนะครับกับเภสัชกรว่า ยาเราแพ้ยาตัวนี้นะครับซึ่งก็จะได้ไม่ได้รับยาตัวนั้นมาอีก การใช้ยาในทางที่ผิดนะครับ หรือ drug abuse นะครับ หรือใช้อีกคำว่า drug misuse นะครับ ซึ่งถ้าเป็นคำว่า drug abuse นะครับ จะหมายถึงการใช้ยาที่มากเกินไปนะครับ หรือใช้ยาติดต่อกันเป็นเวลานาน ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการติดยาหรือ drug dependence นะครับ ก็จะเหมือนกับการติดติดสารเสพติดนะครับ ถ้าหากว่าไม่ได้รับก็จะเกิดอาการขาดยาหรือถอนยานะครับ ซึ่งเราเรียกว่า drug withdrawal นะครับ อาการ อาการถอนยาหรือการขาดยาอย่างเงี้ยจะเกิดได้สองแบบก็คือเป็นการ เป็นการติดยานะครับ ติดยาแบบทางจิตใจนะครับ เรียกว่า psychic dependence หรือติดยาทางร่างกายหรือ physical dependence นะครับ Drug misuse นะครับ หมายถึงการใช้ยาที่ผิดข้อบ่งใช้ในการรักษานะครับ หรือใช้ยา ถูกต้องกับโรคก็ได้ แต่ขนาดน้อยเกินไปหรือไม่เพียงพอจนทำให้เกิดการดื้อยานะครับ หรือ drug resistance นะครับ โดยเฉพาะกับยาต้านจุลชีพ อันนี้มีปัญหาเยอะนะครับ ก็คือเวลาที่เราได้ ยาต้านจุลชีพนะครับ คือบางคนจะเรียกว่ายาแก้อักเสบนะครับ แต่สำหรับผมผมจะเรียกมันว่ายาฆ่าเชื้อ งั้นอยากให้พวกเราปรับด้วยว่าเวลาใช้ยาพวกนี้เนี่ย ควรที่จะรับประทานเป็นระยะเวลาตามที่ แพทย์สั่งนะครับ โดยปกติแล้วมันจะไม่ต่ำกว่า นะครับ เจ็ดถึงสิบ วัน การเสื่อมสภาพยานะครับ รูปแบบเภสัชภัณฑ์นะครับ หรือว่ายาที่เราใช้อยู่เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะ ทำให้เกิดการเสื่อมสภาพได้ หรือยามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ตามระยะเวลาที่ผ่านไปทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาลดลงนะครับ และอาจจะเป็นพิษต่อผู้ใช้ได้ ซึ่งการเสื่อมสภาพของยาเนี่ยเกิดได้สองลักษณะด้วยกัน ก็คือการเสื่อมสภาพทางกายภาพ ตรงนี้เราสามารถที่จะสังเกตได้ด้วยตาเปล่านะครับ อย่างเช่น เม็ดมีสีเปลี่ยนไปผงยา มี ลายมีจุดอะไรที่มันแปลกๆนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการเสื่อมสภาพทางเคมีนะครับ ซึ่งเกิดจากปฏิกิริยาเคมีของยาภายในตำรับ ซึ่งตรงนี้เราจะสังเกตได้ยากนิดนึง แต่ก็จะทำให้ ยาที่เป็นตัวยารักษามันลดลง หรือทำให้ประสิทธิภาพในการรักษามันลดลงด้วยนะครับ สาเหตุการเสื่อมสภาพยาก็ได้แก่ความร้อน ความร้อนเนี่ยจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แล้วก็ความร้อนก็จะช่วยเร่งให้เกิดปฏิกิริยาของการเสื่อมของยา ความชื้นนะครับ ความชื้นนี่เกิดจากน้ำ น้ำจะไปทำให้เกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าไฮโดรไลซิสนะครับ กับผงยา หรือยาเม็ดนะครับ ซึ่งเป็นยารูปแบบของแข็งได้ง่ายมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเก็บในที่ที่มีความชื้นยาก็จะเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็ว อีกตัวหนึ่งก็คือแสงและก็อากาศจะเป็นตัวที่เร่งการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันของยานะครับ ทำให้ได้ให้ยาเกิดการเสื่อมสภาพได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีรังสี ยู วี ในแสงแดดก็ยังไปเร่งการเสื่อมสลายของยาด้วยเช่นเดียวกัน ข้อควรพิจารณาในการเก็บรักษายานะครับ เราควรคำนึงถึงข้อแรกก็คือระยะเวลาในการเก็บ ครับ ปกติยาก็จะมีอายุนะครับ ยาที่เป็นของแข็งของเหลวจะมีอายุที่แตกต่างกัน นะครับ อันที่สองก็คือภาชนะบรรจุ ครับ ยาที่เสื่อมสภาพได้ด้วย แสงนะครับ ปกติก็จะเก็บในภาชนะบรรจุที่มีสีชานะครับ แล้วก็จะมีข้อกำหนดนะครับ เฉพาะในการเก็บยาแต่ละชนิดแตกต่างกันออกไป ระยะเวลาในการเก็บยานะครับ ก็จะต้องดูในส่วนของวันหมดอายุ นะครับ บางทีเราสังเกตที่ฉลากก็จะมีคำว่าวันหมดอายุสำหรับภาษาไทย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษก็จะอาจ ได้ยินนะครับ หรือได้เห็นคำว่า expiry date นะครับ หรือ expiration date หรือ อี เอ็กซ์ พี date นะครับ หรือจะมีอีกศัพท์หนึ่งก็คือคำว่า use before นะครับ ก็จะหมายถึงว่า วันหมดอายุหรือวันสิ้นอายุนะครับ แล้วก็จะมี วันที่ตามมาจากคำเหล่านี้นะครับ ก็ให้เราลองสังเกตดูที่ฉลากยานะครับ ทุกทุกแผ่นก็จะต้องมีนะครับ ในภาพนี้ก็ให้เราดูว่า มีคำว่า อี เอ็กซ์ พี นะครับ หรือวันหมดอายุเนี่ยติดเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาก็จะเขียนวันหมดอายุเอาไว้นะครับ นอกจากวันหมดอายุแล้วเนี่ยยาบางชนิดเนี่ยเขาจะไม่ได้ระบุ วันหมดอายุเอาไว้ แต่ว่าจะระบุวันผลิตนะครับ ก็จะเขียนเป็นภาษาไทยว่าวันผลิต แล้วก็ตามด้วยวันที่ หรืออาจจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นคำว่า manufacturing date หรือ เอ็ม เอฟ จี นะครับ แล้วก็ตามด้วยวันที่ที่ผลิตยานะครับ ตรงนี้ แสดงว่าผู้ผลิตไม่ได้กำหนดระยะเวลา ของการหมดอายุของยาให้เราอย่างแน่ชัดนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ คำนวณเองนะครับ โดยจำหลักเกณฑ์ดังนี้ก็คือว่าถ้าเป็นยาเม็ดสภาพยังดีอยู่นะครับ ส่วนใหญ่จะมีอายุได้ ห้า ปีหลังจากวันที่ผลิตนะครับ ส่วนยาน้ำยาครีมเนี่ย จะหมดอายุประมาณ สาม ปีนับจากวันผลิต ยกเว้นนะครับ ยาพวกวิตามินเนี่ยจะมีอายุเพียง สอง ปีนับจากวันผลิตนั่นเองนะครับ งั้นเราก็มีตัวอย่างนะครับ เป็นฉลากที่ให้เขียนเป็น เอ็ม เอฟ จี date หรือว่าวันผลิตเอาไว้นั่นเอง แล้วก็ลองคำนวณตามลักษณะ ของยาเตรียมในรูปแบบต่างๆนะครับ ในส่วนของภาชนะบรรจุนะครับ ในภาชนะบรรจุเนี่ยนะครับสำหรับยาเม็ดเนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะเก็บในขวดสีชาที่กันแสงแล้วก็มีฝาปิดสนิทกันความชื้นและอากาศภายนอกได้ด้วยนะครับ ส่วนยาขี้ผึ้งหรือครีมเนี่ยถ้าเราสังเกตมันก็มักจะอยู่ในหลอดอลูมิเนียมหรือว่าดีบุก ยาน้ำที่อยู่ในภาชนะแก้วนะครับ ซึ่งกันความชื้นได้ดีจะไม่ทำปฏิกิริยากับยา แต่ถ้าเป็นพลาสติกอาจจะมีอากาศผ่านมาได้มันก็เป็นข้อเสียของภาชนะบรรจุที่เป็นพลาสติกนะครับ บางทีอาจจะมีกลิ่นที่มันเปลี่ยนไปจากเดิมได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อกำหนดในการเก็บยา ยาเม็ด ยาแคปซูลนะครับ ควรจะเก็บในภาชนะปิดที่ป้องกันความชื้น แล้วก็เก็บในอุณหภูมิที่ไม่เกิน สามสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนยาผงก็ เช่นเดียวกับยาเม็ดนะครับ แล้วก็ควรเก็บใน ในที่แห้งด้วยครับ ส่วนยาครีม ยาครีมซึ่งเป็นส่วนผสมของน้ำกับน้ำมันเนี่ย ควรจะเก็บในอุณหภูมิที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ และไม่ควรเก็บในตู้เย็นในช่องทำน้ำแข็งนะครับ ส่วนยาขี้ผึ้งนะครับ ก็เหมือนกันก็คือไม่ควร ควรเก็บในอุณหภูมิที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ยาเหน็บ อันนี้หมายถึงยาเหน็บทวารนะครับ ที่จะสามารถหลอมเหลวได้ในอุณหภูมิร่างกาย ก็เวลาเก็บก็อุณหภูมิไม่ควรจะเกิน สามสิบ องศา ไม่ไม่อย่างนั้นยาจะเกิดอาการเยิ้มเหลวนะครับ แล้วก็ควรเก็บในภาชนะที่ปิดสนิท ยาอิมัลชันควรเก็บในอุณหภูมิที่ไม่เกิน ยี่สิบ องศาเซลเซียส แล้วก็ไม่เก็บในช่องทำน้ำแข็งนะครับ ยาน้ำเชื่อมก็เช่นเดียวกันเก็บในอุณหภูมิที่ไม่เกิน สามสิบ องศาเซลเซียส สำหรับยาตา ยาหยอดจมูกนะครับ เก็บที่ อุณหภูมิห้องนะครับ โดยที่ไม่แช่ตู้เย็นเนี่ย ก็จะได้ไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์ แต่ถ้าหากเก็บในตู้เย็นในช่องธรรมดาเนี่ย ก็จะได้ไม่เกิน หนึ่ง เดือนหลังจากที่เปิดใช้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยาที่เราเป็นยาตาหรือยาหยอดต่างๆเนี่ย ถ้าต้องการที่จะใช้ใน หนึ่ง เดือนก็ควรจะเก็บไว้ในตู้เย็นด้วยนะครับ ยาพ่นนะครับ ควรเก็บในที่ปิดสนิทแล้วก็ที่เย็นนะครับ ส่วนวัคซีนควรจะเก็บในที่ที่ป้องกันแสงนะครับ อุณหภูมิควรจะอยู่ระหว่าง สองถึงแปด องศาเซลเซียสนะครับ หรือข้อกำหนดแล้วแต่ชนิดของวัคซีนนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะสังเกตได้ที่ฉลากของวัคซีนนั่นเอง ครับในตู้เย็นเราก็จะมีแบ่งนะครับออกเป็นพื้นที่ต่างๆนะครับส่วนใหญ่ในการเก็บยาเรามักจะไม่เก็บในช่องทำน้ำแข็งนะครับ ซึ่งอุณหภูมิจะต่ำเกินไปหรือช่องใต้ช่องทำน้ำแข็งนะครับตรงนี้เนี่ย ก็อุณหภูมิก็จะต่ำมาก อาจจะเก็บได้ก็คือพวกวัคซีนนะครับ สองถึงแปด องศาเก็บตรงชั้นใต้ชั้นน้ำแข็งได้แต่ว่ายาปกติที่เก็บตู้เย็นเราจะไม่เราก็จะวางไว้ในจุดอื่นๆซึ่งอุณหภูมิเนี่ยมันสูงกว่า ตรงช่องใต้ช่องน้ำแข็งนะครับ ยาปฏิชีวนะแบบผงแห้งสำหรับเด็กก่อนรับประทานควรจะเติมน้ำตรงนี้หมายถึงน้ำที่สะอาดนะครับถ้าเป็นชาวบ้านก็ อาจจะบอกว่าเป็นน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะครับเติมให้ถึงขีดแล้ว ค่อยเขย่านะครับ ปกติถ้ายายังไม่ผสมน้ำนะครับก็จะเก็บได้เป็นระยะเวลา อาจตามลักษณะของยาของแข็งนะอาจจะเป็น สองถึงสาม ปีหรือ ห้า ปีนะครับแล้วแต่นะครับเนื่องจากเป็นยาฆ่าเชื้อ แต่ว่าเมื่อเติมน้ำเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะสลายตัวได้ได้ดีมากในน้ำนะครับเพราะฉะนั้น อายุของยาเมื่อผสมน้ำไปแล้วก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเท่านั้นเองแล้วก็ควรจะเก็บไว้ในตู้เย็นด้วยหลังผสม การได้รับยาเหล่านี้ไปเนี่ยไม่ควรที่จะ ทำการผสมผสมยาเก็บเอาไว้หลายๆขวดนะครับใช้หมดทีละขวดดีกว่า ยาแอสไพรินนะครับเมื่อถูกความชื้นในอากาศจะสลายตัวได้เป็นกรดอะซิติกนะครับแล้วก็จะตกผลึกเป็นรูปเข็มอยู่บนเม็ดยาได้ตรงนี้ ก็ไม่ควรที่จะใช้นะครับเพราะว่าเจ้าผลึกของกรดอะซิติกจะยิ่งทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหารมากขึ้นนะครับงั้นก็ต้องระวังความชื้นในอากาศด้วยสำหรับสำหรับยาแอสไพรินนะครับ ยาเม็ดฟู่หรือยาผงฟู่นะครับหรือยาในกลุ่มที่เรียกว่า effervescent นะครับ ยาในกลุ่มนี้เนี่ยเมื่อผสมน้ำจะเกิดฟองฟู่ขึ้นมาซึ่งฟองที่ฟู่ออกมานี้เป็น เป็นฟองของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ การเตรียมยาลักษณะนี้จะ ใช้เพื่อกลบรสเฝื่อนของตัวยานะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อยาตัวนี้ถ้าหาก ลงไปในน้ำเนี่ยมันฟู่ขึ้นมาถ้าหากถูกความชื้นมันก็จะเกิดปฏิกิริยาแบบนี้เช่นเดียวกันนั้นจะทำให้ยาเสื่อมสภาพได้นะครับงั้นพอถ้าเกิดยามันโดนความชื้นก่อนที่จะลงไปในน้ำเนี่ยมันก็ทำให้ เวลาเมื่อเราใส่น้ำเข้าไปนะครับก่อนรับประทานมันก็ไม่เกิดฟองฟู่ขึ้นมาก็ยาก็ไม่สามารถที่จะออกฤทธิ์ได้นะครับ สำหรับฉลากยาที่เขียนว่า keep in cool place นะครับ หรือ keep in refrigerator นะครับ จะหมายถึงยาที่ต้องเก็บในอุณหภูมิตั้งแต่ แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ หรือหมายถึงเก็บในตู้เย็นในช่องที่ไม่ใช่ช่องแช่แข็ง นะครับ แต่ถ้าฉลากยาเขียนว่า keep in room temperature จะหมายถึงการเก็บในอุณหภูมิห้องนะครับ ซึ่งในความหมายของเขาจะหมายถึงอุณหภูมิตั้งแต่ สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส โดยที่ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะครับ แต่ก็ระวังนิดนึงอุณหภูมิห้อง ที่ไม่ใส่ตู้เย็นในประเทศไทยของเราก็ค่อนข้างสูงนะครับ อาจจะทำให้ยาเสื่อมสภาพเร็วกว่าเดิมได้ การคำนวณขนาดยานะครับ ในการคำนวณขนาดยาเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้มีการใช้ยาใน ปริมาณที่ถูกต้องสำหรับผู้ป่วยนะครับ ก็เลยต้องมีการคำนวณขนาดยาออกมานะครับ ซึ่ง การคำนวณขนาดยาที่เหมาะสมนะครับ สามารถที่จะปรับใช้ขนาดยากับผู้ป่วยแต่ละคน แล้วก็สามารถที่จะปรับขนาดยาในเด็กได้ด้วยนะครับ ยาบางตัวเนี่ยต้องมีการปรับขนาดยาให้เหมาะสมเพื่อที่จะ ลดฤทธิ์ข้างเคียงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผู้ป่วยที่เป็นโรคตับหรือไตเงี้ย หรือมีการขจัดยาออกจากร่างกายได้ต่ำกว่าคนปกติ ก็จะต้องมีการคำนวณขนาดยาให้ลดลงกว่าคนปกตินะครับ ยาบางตัวเนี่ยมี therapeutic index นะครับ ค่อนข้างแคบนะครับ คำว่า therapeutic index เนี่ยก็จะหมายถึง ยาเนี่ยมีระยะห่างระหว่างขนาด ที่ใช้ในการรักษากับขนาดที่ทำให้เกิดพิษเนี่ยมันห่างกันน้อยๆนะครับ นั่นก็คือว่า ถ้าเราให้ยา เข้าไปเนี่ยเกินปริมาณไปนิดเดียวอาจจะทำให้เกิดพิษได้ ตรงนี้เรียกว่ายาที่มี therapeutic index แคบนะครับ พวกนี้ก็ต้องมีการคำนวณให้ถูกต้องเหมาะสม ยาในกลุ่มที่มี therapeutic index แคบๆก็อย่างเช่นพวกยา ยาที่รักษาโรคหัวใจพวกดีจ็อกซินนะครับ ในการกำหนดขนาดยานะครับ เราสามารถที่จะคำนวณจากขนาดยาปกติโดยใช้ อายุน้ำหนักตัวหรือว่าพื้นที่ผิวของร่างกายในการคำนวณก็ได้นะครับ โดยวิธีที่ น่าเชื่อถือที่สุดนะครับ น่าจะเป็นการใช้ body surface area นะครับ หรือพื้นที่ผิวของร่างกายหรือ บี เอส เอ นั่นเอง การคำนวณยาตามน้ำหนักร่างกายนะครับ ปกติในเภสัชตำรับเนี่ยมักจะระบุขนาดการใช้ยาเป็น มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม หรือบางทีอาจจะบอกว่ามิลลิกรัมต่อกิโลกรัมต่อวันอย่างนี้ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการคำนวณขนาดยาก็ ทำการคำนวณโดยเอาน้ำหนักของร่างกายเนี่ยเป็นกิโลกรัมคูณด้วยขนาดของยานะครับที่ใช้ต่อกิโลกรัมนะครับเป็นมิลลิกรัม per กิโลกรัมนั่นเอง นะครับอย่างเช่น ยา A เนี่ยมีขนาดการใช้ยาที่หกมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมต่อวันนะครับ สมมุติว่าเด็กชายคนหนึ่งเนี่ยหนักที่สามสิบห้ากิโลกรัมนะครับเราต้องการจะแบ่ง ยาให้วันละสามครั้งเนี่ย เราจะต้องให้ยาครั้งละเท่าไหร่นะครับวิธีคำนวณก็ง่ายๆก็คือ เอา น้ำหนักของเด็กคนนี้นะครับคือสามสิบห้ากิโลกรัมเนี่ยคูณเข้ากับ ขนาดการใช้ก็คือหกมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมต่อวันนะครับ แล้วก็หารด้วย จำนวนครั้งที่แบ่งให้ยาก็คือสามครั้งนั่นเองตรงนี้ก็จะคำนวณได้เท่ากับ เจ็ดสิบมิลลิกรัมนะครับ การคำนวณตามน้ำหนักร่างกายก็ยังมีอีกแบบนึงก็คือว่า สูตรคำนวณสำหรับน้ำหนักน้ำหนักเด็กอายุ หนึ่งถึงหก ปีนะครับ มันจะต้องมีตัวแก้ไขนะครับก็คือ น้ำหนักของเด็กนี่ต้องแปลงเป็นน้ำหนักที่นำมาคำนวณโดยเอาอายุของเด็กเนี่ยคูณด้วยสองแล้วก็บวกแปดกิโลกรัมเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับ ส่วนการคำนวณขนาดยาโดยใช้น้ำหนักของเด็กอายุตั้งแต่หกถึงสิบสองปีนะครับ ก็ จะใช้น้ำหนักที่นำไปคำนวณเนี่ยเท่ากับอายุนะครับอายุคูณด้วยเจ็ดนะครับลบด้วยห้านะครับ แล้วก็หารด้วยสองนะครับอันนี้เป็น ค่าน้ำหนักที่เราจะนำไปใช้นะครับในการคำนวณขนาดยาตามน้ำหนัก บางทีนะครับอาจจะใช้ น้ำหนักที่เรียกว่า quick weight calculation นะครับ ซึ่งเท่ากับสองคูณด้วย อายุบวกด้วยสี่นะครับก็จะได้เป็นน้ำหนักโดยประมาณหรือ quick weight calculation ออกมานะครับ ซึ่งในการบรรยายในส่วนของ Introduction นะครับ to Pharmacology เนี่ยก็จะสิ้นสุดการบรรยายลงแต่เพียงเท่านี้นะครับหากมีคำถามนักศึกษาสามารถที่จะ สอบถามเข้ามานะครับตามอีเมลนะครับที่ ได้ให้ไว้นะครับ ในหน้าแรกแล้วนะครับ